ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
เริ่มข่าวแรกกันด้วยการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเดินทางไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อเป็นประธานการประชุมติดตามการแก้ไขปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด 7 จังหวัดชายแดนและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่โดยมีพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ร่วมให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวในที่ประชุมว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อมารับฟังการรายงานสถานการณ์จากหน่วยงานระดับปฏิบัติการและเพื่อแสดงความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาและขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงความมั่นคงของประเทศและขอให้หน่วยงานทุกฝ่ายทำงานด้วยความเชื่อใจไว้วางใจกันยืนยันรัฐบาลพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานทุกด้านเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการสร้างความสงบสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืนนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวปิดท้ายว่าการดูแลวิถีชีวิตของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญขอให้ฝ่ายปกครองและทุกหน่วยงานร่วมมือกันทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th